ยินดีต้อนรับน้อง ๆ ทุกคนเข้าสู่กตัญญูเดมี่นะครับ พบกับครูบูมนะครับชนัทอินทกนกครับ เรียกครูพี่บูมก็ได้นะ จะมาถ่ายทอดเนื้อหาเกี่ยวข้องกับวิชาชีววิทยาครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายทั้งหมดเลย เราจะเริ่มเรียนกันตั้งแต่เรื่องของเซลล์ ระบบร่างกาย รวมไปถึงระบบนิเวศต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับชีววิทยาทั้งหมด ฝากทุกคนติดตามและเรียนด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องๆม.ปลายทุกคนนะคะ เข้าสู่กตัญญูเดมี่ค่ะ วันนี้อยู่กับพี่นะคะ พี่ออฟหรือครูออฟอิทธิสถิตนาเวศกุลค่ะ พี่ก็จะมาดูแลน้องๆในส่วนของวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะนะน้องๆม.ปลายทุกคนที่กำลังเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย แต่ไม่มั่นใจในเรื่องแบบความรู้หรือพื้นฐานของตัวเองนะคะ นี่คือโอกาสของน้องๆค่ะสำหรับคอร์สของพี่นะคะมีอะไรบ้าง พี่จะครอบคลุมเนื้อหาทุกอย่างที่ออกสอบในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเลยค่ะ ตั้งแต่ speaking ซึ่งเป็นสำนวนพูดนะคะ vocabulary คำศัพท์ต่างๆนะคะ reading การอ่าน writing ซึ่งไม่ใช่การเขียนแต่เป็นพวกโครงสร้างการเขียนนั่นก็คือ grammar นั่นเองค่ะ
ต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่กตัญญูเดมี่สวัสดีครับ อาจารย์วินวิทย์เกษมพรกลวัฒน์หรือเรียกสั้นๆว่าครูพี่อาร์มก็ได้นะครับสำหรับพี่นะครับก็จะมารับผิดชอบในส่วนของวิชาฟิสิกส์น้องๆลองเปิดใจตั้งใจดูนะครับเพราะฟิสิกส์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก และจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้คะแนนวิชาฟิสิกส์นะครับทางกตัญญูเดมี่ของเราก็ได้มีบทเรียนให้น้องๆได้เตรียมความพร้อมเข้าสู่มหาวิทยาลัยไปสู่คณะในฝัน สำหรับวิชาฟิสิกส์ก็จะประกอบไปด้วย 5 กลุ่มใหญ่ๆ รวมทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็จะมีทั้งหมด 21 บทครับและที่สำคัญนะครับเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ เพียงแค่น้องๆนะครับมีอินเทอร์เน็ต
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่โอ๊ตนะครับ จะมานำเสนอวิชาคณิตศาสตร์ในโครงการอกตัญญูอะคาเดมี่นะครับผมเพื่อสอนหรือแนะนำน้องๆเนี่ยให้เรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์เพื่อเตรียมตัวสอบ 7 วิชาสามัญแล้วก็PAT 1ในการยื่นคะแนนเข้ามหาวิทยาลัยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคณะวิศวะคณะหมอหรือคณะอื่นๆเนี่ยที่ใช้คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำให้ว่าวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเตรียมความพร้อมยังไงทำข้อสอบยังไงให้ง่ายในการทำข้อสอบนะครับ
สวัสดีและขอต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ช่องกตัญญูเดมี่นะครับ ช่องทางที่จะพานักเรียนเข้าสู่มหาวิทยาลัย โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับสำหรับพี่ครับคุณครูเกรียงศักดิ์การัยโรจน์หรือที่เด็กๆเรียกกันคุณครูพี่กุ้งนะครับผมวันนี้พี่จะมาดูแลในวิชาแกดคิดวิเคราะห์เชื่อมโยงนะครับและวิชาภาษาไทย 9 วิชาสามัญครับวันนี้พี่กุ้งมีเทคนิคมาเยอะมากครับเอามาพร้อมเสิร์ฟให้เด็กๆทุกคนขอแค่เด็กๆทุกคนมีแค่อินเทอร์เน็ตครับไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆอื่นเพิ่มเติม
ชาดา ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่กตัญญูเดมี่วันนี้เรามาพบกับเคมีมัธยมปลายที่ดีที่สุดกับครูปีโป้อาจารย์ยงยุทธยืนยาว น้องๆที่อยากเก่งเคมีในระดับขั้นเทพสามารถเข้ามาเรียนได้ที่กตัญญูเดมี่ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage YouTube หรืออีกหนึ่งช่องทางคือมูลนิธิ Sakdibhornssup และที่สำคัญเรียนฟรีทุกที่ทุกเวลาช้าทำไมไปเลย